เมืองไทยไม่ไร้คนดี เพราะมีคนทำหน้าที่เป็นจิตอาสา รู้จักให้รู้อภัยมีเมตตา เพื่อนำพาสังคมให้อยู่ดี ผมขอชื่นชมอาจารย์วิกรม กลมดิษฐ์ ผู้มีแนวคิดทำอะไรไม่สู้ทำดี คนรวยใจบุญสร้างคุณให้แผ่นดิน คนรวยใจบุญสร้างคุณให้แผ่นดิน ตอบแทนแผ่นดินด้วยความเมตตาอารี เป็นแบบอย่างในทางสร้างสรรค์ เป็นผู้รู้ผู้แบ่งปัน ให้ความสำคัญต่อสังคม โลกเปลี่ยนสี ถ้ามีคนเช่นวิกรม จึงขอชื่นชมอาจารย์วิกรม กลมดิษฐ์ ฉันขอชื่นชมอาจารย์วิกรม กลมดิษฐ์ ฉันขอชื่นชมอาจารย์วิกรม กลมดิษฐ์